ตลอดระยะเวลาที่ที่ผ่านมาที่คบกันจีบกันอะไรกันก็แล้วแต่นั้น นิวรู้หรือเปล่าคะว่าเมษานั้นเป็นเป็นแบบทายาทมรดกมหาศาลหมื่นล้านอะไรอย่างที่เขาว่ากัน
ก็ถามว่ารู้ไหม แรกๆไม่รู้ครับ
เออมันรู้ตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้เลย เพราะว่า เหมือน เราไม่ได้โฟกัสจุดนี้ก็จริงมารู้ประมาณระยะหนึ่งแล้วกันที่เรารู้จักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแรกๆคือเขาไม่เคยทำตัวเหมือนแบบ เป็นคน
เป็นลูกคุณหนูไฮโซอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ลูกคุณหนูใช่ใช่ใช่เขาไม่เคยเป็นแบบนั้นเวลาเราเจอกันกับเขาก็คือจะใส่เสื้อยืด เขาชอบใส่ยีนขาสั้น รองเท้าแตะ
ค่ะ
แล้วเสื้อยืดที่เขาใส่ก็คือเสื้อยืดของแถมซึ่งตอนหลังก็มารู้เป็นของเขา เขาชอบใส่เสื้อยืดแบบนั้น
<laughs> โถ ค่ะค่ะ
อ่า
เสื้อยืดอะไรเงี้ยแบบครบรอบกี่ปีอะไรเงี้ยเขาเพื่อนเขาพูดขึ้นมาเราก็เลยเริ่มมารู้ว่า อ๋อเป็นลูกเจ้าของคาราบาวแดง
แล้วครอบครัวของเมษาอย่างคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มองนิวยังไงอะคะในจุดเหล่านี้
ช่วงแรกๆมีไหมมีกำแพงไหม
มี ที่เมษาเล่าให้ฟังนะครับผมเชื่อว่าพ่อแม่หลายๆคนยิ่งในสมัยนั้นเนี่ยเขาจะคิดเลยว่า พอรู้ว่าเราเป็นนักแสดง เต้นกินรำกิน แน่นอนแหละจะเลี้ยง ลูกสาวเขาได้ไหม
อืม
จะ ทำให้ลูกสาวเขามีความสุขเหมือนที่ เลี้ยงได้ดีเท่าเขาไหมอะไรเงี้ยมันมันมันเกิดขึ้นอยู่แล้วในในคำถามในหัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเมษาเขามาเล่าให้ฟังว่าแรกๆเลยคือเขา
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้แบบ ยอมรับนะจะรู้สึกว่าแบบ หลอกลูกสาวเขาหรือเปล่า
อืมค่ะ
มาเล่นๆกับลูกสาวเขาหรือเปล่าไม่ได้กีดกันนะแต่ก็แบบก็ปล่อยคบกันไป ก็คงไม่จริงจังหรอกเพราะว่าพวกนักแสดงก็คงเดี๋ยวก็เลิกกันจนกระทั่ง มันผ่านไปเรื่อยๆระยะเวลาหลายปี เฮ้ยไม่เลิกว่ะ
อืม
มันเริ่มแบบจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยเริ่มที่จะชวนเราไปกินข้าวที่บ้าน
ค่ะ
เริ่มที่จะ ชวนเราไปทริปที่ทำให้เขารู้จักเรามากขึ้นน่าจะไปฮ่องกงแล้วเมษาเล่าให้ฟังว่าที่แม่เขาประทับใจเรามากๆเลยก็คือตอนที่เราไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยผมเป็นคนชอบแกะปลา ผมก็จะแกะปลาให้คนโน้นคนนี้คนนั้นคนนั้นและท้ายสุดผมกินก็คือผมจะชอบกินปลาแบบ กินจนแมวโกรธ กินแบบไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออดีตของปลา
ยกก้างขึ้นมาแทะยกก้างขึ้นมาดูดตามข้อตามอะไรอย่างนี้เลย
ค่ะ
และเป็นทริปแรกที่ไปกับแม่เขาแล้วผมทำแบบนั้นเลยผมรู้สึกว่าผมไม่อยาก
แอป
แอปเออไม่อยากสร้างภาพว่าผมเป็นแบบเนี้ยผมอยากเป็นตัวของผมเองถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคก็จะได้แบบ
อ่าอ่าอ่าค่ะ
ไม่โอเคก็คือไม่โอเคก็คือจะได้จบหรือว่าอะไรเงี้ยไม่อยากยื้อผมรู้สึกว่าการเป็นคนอื่นการแสดงเสแสร้ง
ค่ะ
pretend เป็นคนอื่นท้ายสุดระยะยาวมันไม่ work หรอกเราก็เป็นตัวเองแบบนี้แหละปรากฏแม่เขาประทับใจมาก
อืม
ว่าเราแบบเออดูแลแล้วก็กินข้าวกินอะไรแบบ
เป็นตัวของเราเองเนาะ
เป็นตัวเองแล้วก็กินเหมือนแบบประหยัดมากคือกินเหมือนแบบไหนๆเขาตายมาแล้วเราก็ต้องกินเขาให้แบบนั่นคุ้มค่าคือเป็นคนคุ้มค่ากับชีวิตมากในการกินอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มเปิดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยหลังจากทริปนั้นมาก็คือเริ่มเริ่มเปิดแล้วก็แล้วก็เหมือนเหมือนผ่านไฟไฟเขียวเข้ามาได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ คุ้มค่า
เราได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนดังกันในรายการ Club Friday Show และมาถึงวันนี้นะคะ เรามีอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการดูรายการของเราด้วยทางแอป oneD ค่ะ
ค่ะ oneD สนุกฟรีดีทุกวันนะคะ เป็นแอปที่รวมเอาทั้งซีรีส์รายการละครจากผู้ผลิตชั้นนำมากมายค่ะ
ครับ สามารถโหลดฟรีดูฟรีกันได้แล้ววันนี้นะครับ ทาง App Store แล้วก็ Google Play Store นะครับ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดี ดอท เน็ต นะครับ